สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน พบกับผมเอกศรีวรจักรในช่วง Auto Story Auto Story ในวันเสาร์นี้นะครับ ตรงกับวันเสาร์ที่ 9 กันยายน 2566 ซึ่งผมเอกศรีวรจักรจะขอนำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับรถคลาสสิก รถเรโทร รถวินเทจ ข่าวสารในแวดวง กิจกรรมต่างๆ รวมทั้งวิธีการดูแลรักษารถยนต์รุ่นเก่านำมาฝากให้กับทุกท่านได้รับฟังกันอีก เช่นเคยนะครับ ในวันเสาร์นี้ครับ ผมจะขอนำเอากิจกรรมของกลุ่มคนรักรถเรโทรที่ชื่อกลุ่มว่ากลุ่มคนรักรถไฟกลม Round Light Lovers มาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังกันนะครับ เพราะเนื่องจากว่าในวันเสาร์นี้เขามีกิจกรรมพิเศษครับ กิจกรรมในครั้งนี้มีชื่อของงานที่ชื่อว่า Round Light Lover ออกทริปทำบุญวัดม่วงอ่างทอง แวะคาเฟ่เป็นลักษณะ one day trip นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้เชิญคุณวัศพลบุญจรัสหรือคุณปาล์มแอดมินของกลุ่ม คนรักรถไฟกลม Round Light Lovers มาให้รายละเอียดของงาน ขอเรียนเชิญทุกท่าน รับฟังบทสัมภาษณ์กันได้เลยครับ ขณะนี้นะครับผมอยู่กับแอดมินครับของกลุ่มคนรักรถไฟกลม Round Light Lover นะครับซึ่งเขากำลังจะมีกิจกรรม ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นในวันเสาร์นี้แหละครับ ท่านใดที่ได้รับฟังเทปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปร่วมงานกับเขาได้นะครับ สวัสดีครับคุณปาล์มครับ
ครับสวัสดีครับพี่เอกครับ
ครับผมคุณปาล์มครับผมได้ยินว่ามีกิจกรรมดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเหล่าคนรักรถคลาสสิกรักรถเรโทรในกลุ่มของคนรักรถไฟกลมนะครับช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับว่ากลุ่มคนรักรถไฟกลมนี่เกิดขึ้นมาได้อย่างไร และรถที่มีอยู่ในกลุ่มนั้นเป็นรถอะไรกันบ้างครับ
ครับก็กลุ่มของร้านรถไฟกลมนะครับเราเกิดมาจากเราชอบในรถคลาสสิกครับผมนะครับแล้วก็มีรูปร่างหน้าตาที่ไฟข้างหน้าเนี่ยมันมีลักษณะกลมนะครับก็ซึ่งจะเป็นปีที่อาจจะเก่าๆหน่อยสักปี 60 70 อะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะก็จะมีการรวมตัวของสมาชิกหลายๆยี่ห้อนะครับก็คือจะมีพวกของ Ford ของ Ford นะครับ Opel KE Toyota ต่างๆนะครับก็จะมีการรวมตัวของสมาชิกในรูปแบบนี้ครับผมที่เป็นลักษณะของไฟหน้าจะต้องมีลักษณะเป็นไฟกลมครับผม
อ๋อครับเริ่มมาจากที่ลักษณะของไฟหน้าที่มีลักษณะไฟกลมๆนะครับก็เลยเป็นแรงบันดาลใจในการเปิดกลุ่มนี้นะครับ
ใช่ครับพี่ครับ
แล้วในกลุ่มผมเข้าไปดูในเพจนะฮะรู้สึกจะอัดแน่นไปด้วยรถฟอร์ดไม่ทราบทางแอดมินนี้ชื่นชอบรถฟอร์ดเป็นพิเศษอะไรหรือเปล่าครับ
<laughs> ใช่เลยครับผมเราเริ่มต้นมาจากกลุ่มคนที่เป็นชอบรถฟอร์ดมาดั้งเดิมก่อนเราอยากจะรวมตัวคนที่ใช้รถฟอร์ดนะครับคลาสสิกเป็นดั้งเดิมครับก็จะมีรุ่น 10 Escort แล้วก็ Anglia ครับผมจะเป็นหลักๆของสมาชิกตั้งแต่เริ่มต้นครับจะเป็นรุ่นนี้ก่อน
อื ม
ซึ่งจะมีคนที่แบบถ้าปั้นอยู่อะไรเงี้ยเราก็พยายามปลุกปั้นให้เขาอยากออกมาขี่ร่วมกับเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็อยากจะได้สมาชิกเพิ่มเติมที่อาจจะแบบไม่ได้รวมตัวกันบ่อยๆเช่นกลุ่มของ Opel อะไรเงี้ยครับที่หายากๆซีตองอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากแบบชวนกันหลายๆทีมเข้ามาอะไรเงี้ยครับจะมี BM ที่ BM 2002 เขาก็มาร่วมกับเราด้วย
อ๋อครับเรียกว่าปกตินี่จัดงาน meeting กันบ่อยไหมครับกิจกรรมของทางเพจนี่มีอะไรกันบ้างไปทำอะไรกันบ้างครับที่ผ่านๆมา
ครับก็ เมื่อก่อนก็จะประมาณเดือนละครั้งครับผมช่วงเมื่อก่อนก็จะช่วงโควิดอาจจะมีช่วงเวลาว่างๆแล้วก็เอ้ยอยากชวนพี่ๆเขาออกมาขับรถกินกาแฟกันตอนเช้านะฮะเดือนละครั้งก็จะมีในส่วนของชมเชยครับที่คนมาเยอะๆหน่อยคนมาเยอะมากเพราะมันเป็นเมืองโบราณเก่าเนาะเราก็ปิดชมเชยแล้วเราเอารถเข้าไปในของเมืองของชมเชยที่เป็นสตูดิโอครับผม ตอนนั้นก็มีรถมาเยอะเหมือนกันมากน่าจะประมาณ 50-60 คันเลยครับตอนนั้น
อืมครับ อนาคตถ้ามีกิจกรรมอย่าลืมบอกนะครับผมจะได้สัมภาษณ์แล้วก็นำเอากิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นเพื่อชวนให้คนรักรถเรโทรรักรถคลาสสิกนี้ไปร่วมงานกันเยอะๆนะครับสำหรับงานครั้งนี้แหละครับผมได้ยินว่ากำลังจะจัดงานใหญ่นะครับในวันที่9เดือน9ไม่ทราบเป็นงานชื่ออะไรครับ
ก็จะเป็นงานที่เราเรียกว่า Round Light Lovers ออกทริปนะครับก็คือจะเป็นการที่เราจะแบบพาเพื่อนๆเนี่ยพี่ๆในทีมเนี่ยขับรถเพื่อลองเครื่องลองสมรรถภาพรถของตัวเองเนาะที่ออกไปนอกเมืองหน่อยซึ่งออกไปไกลหน่อยได้ลองเครื่องลองระบบรถของตัวเองเนาะพี่เนาะแล้วก็ไปทำบุญกันครับแล้วก็จะมีแวะคาเฟ่นะครับก็จะไปทำบุญกันที่วัดม่วงอ่างทองนะซึ่งเป็นวัดพระใหญ่ที่สุดของเรานะครับ
เท่าที่ดูทริปและเส้นทางนะครับอยากให้อธิบายเส้นทางนิดนึงครับว่าสตาร์ทจากที่ไหนนะครับเริ่มต้นจุดสตาร์ทจากที่ไหนแล้วเวลากี่โมงแล้วจะไปที่ไหนกันบ้างช่วยบอกเป็นข้อมูลให้คนที่สนใจอยากจะไปเจอกลางทางหรืออยากจะไปเจอกันตอนต้นทางอะไรอย่างนี้ได้ไปเรียกว่าไปจอยกันครับ
ครับพี่ก็เริ่มต้นเนาะครับเราจะ8โมงก่อนหน้านั้นก็พี่ๆก็มาก่อนนะก่อน8โมงมาเริ่มมานั่งคุยอะไรกันได้นะครับก็คือ8โมงเนี่ยเราจะเริ่มล้อหมุนออกจาก Rest Area นะครับตรงประชาชื่นครับผมก็จะมีพี่มาร์คครับเป็นฝรั่ง Classic for Thailand นะครับจะเป็นนำทีมอยู่ตรงจุดนั้นครับพาเพื่อนๆครับไหลขับรถมาต่อเรื่อยๆกันมาจนถึง9โมงนะครับจะเป็นจุดที่เราจะรวมพวกพี่ๆทั้งฝั่งปทุมพี่โจ JK นะครับเพจที่ถ่ายรถสวยๆนะครับก็จะมารวมกันอยู่ประมาณ9โมงที่ปตท.ตรงบางปะอินครับผมตรงข้างปอโต้นะครับก็เรียกกันว่าปอโต้หลังจากนั้นพอเรารวมทีมที่มาจากประชุมอยุธยาสระบุรีตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะเคลื่อนตัวกันไปต่อไปถึง 9:45 น.เราจะไปที่หลวงปู่ทวดตรงอยุธยาครับ
อืม
วัดอยุธยาตรงนั้นครับผม
ครับหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ๆทางซ้ายมือนะครับที่เราเห็นอยู่เป็นประจำตรงนั้นใช่ไหมครับแถวอยุธยาครับแล้วตรงนั้นจะมีกิจกรรมอะไรครับที่หลวงปู่ทวดตรงนั้น
ใช่ ใช่ครับ ครับ ก็จะ ครับตรงหลวงปู่ทวดนะพี่เราจะไปจอดกันตรงปั๊มคาลเทคเพิ่มนิดนึงพอดีเมื่อกี้นะฮะเป็นปั๊มคาลเทคนะพี่ตรงข้างหลวงทวด
อ๋อครับ
แล้วเราจะมีพี่ๆทางออสตาคลาสสิกนะครับตรงอ่างทองแล้วก็พี่ๆจากอยุธยานะฮะจะมาร่วม รับเสื้อกิจกรรมของงานนะครับแล้วก็มีแจกเครื่องดื่มมีรับเครื่องดื่มอะไรเงี้ยกินกาแฟกันตอนเช้ามีของฝากจากทีมอยุธยาเขาก็จะมีของฝากมาให้นะครับพี่จ่าโน้ตเนี่ยเขาจะให้สายมงสายไหมอะไรเงี้ยครับแจกพวกสายไหมเครื่องดื่มกันตรงนั้นแล้วเราก็จะแบบพูดคุยกันนิดนึงเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรเป็นเสื้อของกิจกรรมอะครับผม
อ๋อครับมีเสื้อสำหรับทริปนี้โดยเฉพาะด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วหลังจากนั้นล่ะครับจะไปไหนกันต่อ
ใช่ครับแล้วก็จะมีติ๊กเกอร์แจกด้วยครับเผื่อพี่ๆสนใจต้องรีบมาหน่อยนะครับก็หลังจากนั้นเราจะออกเดินทางพี่ประมาณสัก 10:15 เราเริ่มออกเดินทางไปที่วัดม่วงเราจะได้ไปไหว้วัดม่วงแล้วก็ทำบุญร่วมกันนะครับตอน 11 โมงครับผมที่วัดม่วงนัดเจอกับวัดม่วงตรงที่จังหวัดอ่างทองเป็นจุดหมายของเรานะฮะพี่ๆชาวอ่างทองเนี้ยเขาก็สนใจก็มาร่วมกันได้เลยตรงจุดนั้นครับ 11 โมงครับพี่
ครับโอ้เรียกได้ว่านี่แน่นเลยนะฮะแค่กิจกรรมขับรถนี่ก็เรียกว่าสนุกแล้วนะครับแล้วไปถึงที่ต่างแต่ละที่นี่ยังมีกิจกรรมทำกันอีกนะครับแล้วจากวัดม่วงล่ะครับมีไปไหนกันต่อไหมครับ
พอเราไหว้พระทำบุญเสร็จนะพี่เราก็จะเริ่มอยากให้พี่ๆเนี่ยแบบอาจจะเป็นชิลๆกันหน่อยก็คือเราจะไปที่คาเฟ่ครับสุขอารมณ์คาเฟ่ครับตอนเที่ยงเนาะเราก็จะไปเหมือนพักอาหารกินอาหารเที่ยงแล้วจะจอดรถสวยๆนะครับเราก็มีประมาณที่คาดการเบื้องต้นเนี่ยประมาณสัก30คัน นะฮะ
อืม
30คันแล้วก็จะมีแบบจอดรถให้พี่ๆเข้ามาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนข้อมูลเนาะพี่แล้วก็ดูชมรถกันนะครับแล้วก็จะมีวงดนตรีของพี่ปุ๊กนะฮะก็จะมีให้ผมก็จะมีพี่ปุ๊กอินดี้เนาะเขาจะเล่นเพลงบทเพลงแบบบรรสร้างบรรยากาศเพราะๆให้พี่ๆเนี่ยเดินกันชิลๆสบายๆคลายเครียดกันนะครับตรงนั้น
โอ้ครับเรียกว่างานนี้นี่เป็นลักษณะการพักผ่อนอย่างแท้จริงนะครับไปชิลๆสบายๆทำบุญนะครับแล้วก็เรียกว่ามีเครื่องดื่มเย็นๆเป็นลักษณะเครื่องดื่มกาแฟอร่อยๆนะครับกินกันตลอดทางเลยทีเดียวแล้วช่วงบ่ายล่ะครับหลายต่อหลายท่านอยากทราบว่าช่วงบ่ายๆเย็นๆมีอะไรกันบ้างครับ
ครับก็ช่วงบ่ายเราก็จะเริ่มเล่นดนตรีนะครับทานอาหารพักผ่อนแลกเปลี่ยนไปช่วงสักบ่ายสองครับถ้าพี่คนไหนไหลก็อาจจะมีเลทนิดนึงแต่ประมาณบ่ายสองเราก็ตั้งใจว่าเราจะเริ่มทยอยเดินทางกลับเผื่อบางคนอาจจะติดธุระอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่ก็เราจะเริ่มกลับประมาณสักบ่ายสองครับ
อ๋อครับ
เราจะเริ่มกลับเดินทางกลับมากรุงเทพ
อืม
เผื่อพี่คนไหนแบบอยากซื้อของฝากก็เราแนะนำว่าอาจจะแวะตรงหลวงปู่ทวดเนาะพี่มันจะมีร้านอาหารของฝากของจังหวัดอยุธยาอะไรเงี้ยเผื่อไปฝากครอบครัวอะไรเงี้ยมาเป็นครอบครัวเงี้ยก็เอาไปฝากพี่น้องๆข้างบ้านกันได้เลยครับ
ครับและจุดประสงค์ของกลุ่มคนรักรถไฟกลมที่จัดกิจกรรมต่างๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็กิจกรรมมีตติ้งสังสรรค์เนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะทำกันบ่อยทุกอาทิตย์หรือทุกเดือนหรือเป็นระยะเวลายังไงบ้างครับ
ช่วงนี้นะครับเราตั้งเป้าไว้ที่ประมาณสักเนื่องจากงาน meeting ค่อนข้างเยอะนะพี่ของกลุ่มแต่ละกลุ่มต่างๆเนี่ยเราก็เลย plan ไว้ประมาณสัก2เดือนครั้งครับพี่ตอนนี้
อ๋อ2 เดือนครั้ง
เพราะจะชนกันหลายงานเดี๋ยวค่า coffee อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยเพื่อให้พี่ๆได้แบ่งมางานเราบ้างแชร์กันบ้างก็ประมาณสัก2เดือนครั้งกำลังเหมาะครับพี่
ครับครับครับ 2เดือนครั้งกำลังดีนะครับทีนี้ถ้าใครอยากจะติดตามนะครับเข้าไปติดตามกิจกรรมหรือเข้าไปร่วมกิจกรรมหรือไปดูปฏิทินกิจกรรมของกลุ่มคนรักรถไฟกลมเนี่ยต้องติดตามได้ทางไหนครับ
ตอน ใช่ครับ ได้ครับก็เราฝากเพจทาง Facebook ไว้หน่อยนะครับก็คือคนรักรถไฟกลมนะครับสะกดด้วยภาษาไทยเลยนะครับคนรักรถไฟกลมนะครับอาจจะตามท้ายต่อด้วย Round Light Lover ครับผม
อืมครับ
Round Light Lover
Round Light Lover นะครับก็คือท่านใดที่อยากจะตามนะครับไปดูได้ในเพจของ
ครับ
คนรักรถไฟกลม Round Light Lover นะครับไปตามได้เลยนะครับแล้วสุดท้ายครับจะให้ประชาสัมพันธ์งานนี้อีกครั้งหนึ่งครับว่าสำหรับคนที่ฟังช่วง Auto Story แล้วอยากจะไปร่วมงานนี้จะต้องมีค่าใช้จ่ายอย่างไรแล้วไปติดต่อได้ที่ไหนยังไงครับ
ครับก็พี่ครับสามารถมาได้เลยครับวันที่9เดือน9นะพี่วันดีมากนะฮะเราอยากให้วันนั้นอ่ะพี่ๆก็ไปวงไปวัดเนาะเราก็อยากให้พี่ใส่เสื้อสีขาวกันมาครับผมเสื้อสีขาวกันมาแล้วก็สามารถมาร่วมที่จุดนัดหมายได้เลยนะฮะจะเป็นจุดที่ Rest Area ก็ได้หรือปตท.บางปะอินก็ได้หรือว่าจะเป็นมาที่ตรงวัดหลวงปู่ทวดตรงอยุธยาก็ได้พี่สามารถเข้ามาจอยกันเลยเห็นรถคลาสสิกเรโทรพี่สามารถโบกไม้โบกมือมาร่วมกันได้เลยครับ
จุดเด่นของกลุ่มนี้นะครับที่ผมสัมผัสได้ก็คือเรียกว่าเป็นกลุ่มที่มีความเป็นกันเองเรียบง่ายนะครับไม่มีพิธีรีตรองคนที่ชื่นชอบรถเรโทรสภาพไหนก็มารวมกันได้อย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ต้องเลยครับพี่เอกครับ
ครับก็เรียกว่าใครที่อยากดูรถที่เรียกว่ารถเรโทรในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็น Ford นะครับหรือว่าเป็น Opel แล้วก็รถกลุ่มต่างๆมาร่วมกันได้กับงานนี้นะครับงานนี้จะต้องกล่าวถึงคนที่มีอุปการะคุณหรือคนที่เป็นสปอนเซอร์บ้างไหมครับ
อ๋อก็ต้องขอบคุณ พี่ๆครับที่ในคนรักรถเรโทรพวกรถคลาสสิกนะครับก็จะต้องขอบคุณพี่เน่งนะครับที่แบบช่วยประชาสัมพันธ์เนาะพี่เชิญชวนพี่ๆน้องๆชาวเรโทรคลาสสิกมานะครับคลาสสิกบางนาเนาะแล้วก็จะมีทางพี่เอฟปทุมมาครับที่จะอยู่ในโซนปทุมนะครับแล้วก็มีช่างโซนของคลองหลวงครับช่างแก่แล้วก็ทางอยุธยาก็จะมีพี่ที่เป็นช่วยเหลือประสานงานให้ก็จะมีพี่เจี๊ยบอยุธยาครับแล้วก็พี่จ่าโน้ตที่แบบมอบอาหารอะไรนะครับให้เราพี่จ่าโน้ตทางอยุธยาอ่างทองแล้วก็พี่ปุ๊ที่มาเล่นดนตรีให้เราฟังนะครับแล้วก็มีทางบางฟ้าเนาะทางทีมออสตาที่มาส่งรายชื่อมาประมาณ9คนแล้วครับตอนนี้ทางทีมกลุ่มของเขาแล้วซึ่งค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีทางอ่างทองครับช่วงตรงนี้พี่ไอทางถนนมันค่อนข้างทำพี่มนตรีอ่างทองนะครับคลาสสิกอ่างทองเขาก็ช่วยประสานงานเส้นทางเพื่อให้เราเดินทางกันอย่างปลอดภัย
อืม ครับ
ได้เพราะรถเราอาจจะเตี้ยนิดนึงพี่ก็จะมีประมาณนี้ครับขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยครับผม
ก็เรียกว่าได้รับความร่วมมือร่วมใจจากกลุ่มคนที่อยู่ในแวดวงเรโทรมาร่วมใจให้งานนี้นี่ยิ่งใหญ่แล้วก็เรียกว่าไปทำบุญแล้วก็ได้บุญกันสมใจนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะคุณปาล์มนะครับ
ใช่ครับก็เดี๋ยวอีกสักนิดนึงภาพสวยๆอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณพี่โจ JK นะครับก็ที่จะมางานนี้ด้วยทางพี่ KE เนาะคนนี้เยอะเหมือนกันทางพี่ที่สนับสนุนเนาะก็จะมีภาพมีอะไรสวยๆพี่โจ
ครับ
KE แล้วก็พี่ตะนะฮะกลุ่ม KE เขานะครับที่จะมาแบบคอยให้ข้อมูลนะครับใช่ก็ยังไงก็พบกันได้ครับพี่เอกครับ
ครับผมก็เดี๋ยวรอชมภาพสวยๆนะครับอย่าลืมถ่ายภาพสวยๆภาพหมู่สวยๆงามๆกับสถานที่ต่างๆแล้วก็ภาพการเดินทางต่างๆเดี๋ยวถ่ายแล้วมาฝากผมด้วยนะครับผมจะเอามาลงประชาสัมพันธ์ในช่วง Auto Story กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณปาล์มมาณโอกาสนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับพี่เอกศิวัฒน์ครับ
ครับ สวัสดีครับ ที่ผ่านไปทั้งหมดคือบทสัมภาษณ์ คุณวัสพล บุญจรัสถึงรายละเอียดกิจกรรมของกลุ่มคนรักรถไฟกลม Round Light Lovers กับงานที่มีชื่อว่า Round Light Lovers ออกทริปทำบุญวัดม่วง อ่างทอง แวะคาเฟ่ในวันเสาร์ที่ 9 กันยายน 2566 ซึ่งก็คือวันนี้นั่นเองนะครับ โดยทางกลุ่มนั้นเขานัดเจอกันที่ Rest Area ประชาชื่น ในเวลาประมาณ 7:45 น.ล้อหมุนเวลาประมาณ 8 นาฬิกา ถ้าท่านใดอยากนำเอารถเรโทรของท่านไปวิ่งไปออกกำลังกาย แถมยังได้ทำบุญอีกด้วย ก็อย่าลืมไปกันนะครับ ผมเหลือบไปดูเวลาแล้วเวลาหมดเวลาซะแล้วครับ พบกับผมเอกศรีวรจักรได้ใหม่ในช่วง Auto Story ในวันอาทิตย์หน้าทางคลื่น FM 101 สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ